สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายจะพามาทำเส้นหน่อไม้แบบ แกงเปรอะนะคะ จะแกงเปรอะก็พอดี ต้องต้องทำเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ได้ทำแบบสับนะคะ แกงเปรอะ เพื่อนๆคอยดูเนาะ ถ้าใครไม่เคยทำก็ดูนะคะ เผื่อนึกอยากจะทำรับประทานเนาะ นี่ค่ะ ต้องใช้มีดนะคะ กดลงไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เส้นบางๆนะคะ ต้อง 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 ต้องพยายามหน่อยนะคะ บางคนก็ทำไม่เป็นเนาะ ก็จะได้เส้นหนาๆนะคะ อันนี้แอดวายจำมาจากแม่นะคะ แม่เคยพาทำตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ ก็จะมา อ่ากว่าจะได้มาแบบนี้เนาะ ก็ใช้เวลานะคะ แต่อันนี้มีดแอดวายไม่คมนะคะ ก็เป็นธรรมดาแหละ เพื่อนๆก็คงทำได้แหละ แต่บางคนเนาะ รุ่นใหม่ก็ไม่เคยเห็นทำแบบนี้เนาะ ก็เลยเอามาทำให้ดูนะคะ ส่วนที่บ้านๆเขาก็จะใช้เผาเอาเนาะ เผาหน่อไม้เหมือนแอดวายเคยทำไป ให้ชมนะคะ แต่อันนี้ก็เราจะแกงเปิดนะคะ เส้นแกงเปิดจะต้องเป็นอีกแบบนึงนะคะ ที่ถูกหลักจริงๆก็คือ เราต้องทำเส้นแบบนี้นะคะ แล้วใช้มีดกดลงไปทำบางๆนะคะ ประคับประคองยังกับไข่ในหินเลยละค่ะ คือกดแล้วเขากดก็บังคับเขาให้ได้เส้นบางๆนะคะ บางๆ แต่หน่อไม้สดไม่ไม่ถือว่าให้บางมากก็ได้ค่ะนะคะ ก็ไม่ถือให้บางมากนะคะ เอาเป็นแบบว่าเอาพอดีพอดี อ่า ต้ม เขาให้ หายขมก่อน เขาก็จะอ่อนเขาเองนะคะ เพราะว่าเราต้อง อ่า คลุกเคล้าเกลือก่อนต้มนะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่เราทำรูปทรงแบบนี้เนาะ แกงเปิดเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่อนๆ แล้วก็ใช้มือกดละค่ะ น้ำหนักมือแอดวายเป็นคนตัวเล็กเนาะ มือไม้ก็จะสั้นหน่อยเนาะ นะคะ ก็ ก็ประคองไว้นี้ค่ะ ต้องใช้น้ำหนักนะคะ กดนะคะ เส้นบางอยู่นะ สวยอยู่นะ เป็นกับเขาอยู่เด้อ เห็นตัวว่าขี้ลายนั้น นี่เห็นไหมคะ ถ้าช่ำชองหน่อยก็จะกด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 อย่างนี้เลยนะคะ เราก็ ระวังเนาะ อายุมากแล้วเราก็ไม่อยากให้มีบาดแผลเนาะ เผื่อว่ามันจะเป็นอันตรายต่อ อ่า ถ้ามีโรคมีภัยเนาะ คนที่เป็นโรคมีโรคมีภัยก็ระมัดระวังกันมีของมีคมมันด้วยนะคะ ยิ่งใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ห้ามให้มีแผลเด็ดขาดนะคะ เพราะแผลจะหายยาก เป็นอันตรายนะคะ ส่วนแอดไวๆตอนนี้ต้องตรวจหาโรคไม่เจอนะคะ ก็ก็ยังก็ไม่ได้ถือว่าประมาทนะคะ ก็ระมัดระวังอยู่เนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ ชมไว้นะคะ เผื่อนึกอยากจะได้ดอกไม้สดมาแล้ว แล้วมาทำเหมือนแอดไวๆเนาะ เนี่ย นี่นะคะ นี่ จะอร่อยมากเลย แล้วก็มาทำอย่างนี้นะคะ กดลงไปนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เนี่ย ทำให้เป็นแบบนี้นะคะ ใครจะแกงเปรอะ ก็จะได้เส้นสวยๆนะคะ เห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหม โชว์โชว์โชว์ นะคะ โชว์หน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ